สวัสดีครับนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับก็มีโอกาสได้มา เยี่ยมพี่ทุนชัยนะครับอันนี้นะครับสวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับ บ้านชำบันไดนะครับอำเภอขุนหาญจังหวัด ศรีสะเกษนะครับพี่ทุนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ทุเรียนอยู่ช่วงไหนพี่พี่ทุน
ช่วง ไข่ปลาตาปู
ไข่ปลาตาปูเหยียดตีนหนู
ครับผม ครับผมเดี๋ยวตีหนู
อ่ามีวัดคู่ช่วง <laughs> เออเป็นจังหวะเอาดอกนะพี่เนาะเป็นช่วงที่เอาดอกนะครับ
ครับหลายหลายรุ่น ครับผม
ก็เลยแวะเข้ามาเยี่ยมพี่ทุนชัยนะครับ
ครับ ครับ
ต้นนี้ถือว่าเป็นต้น ต้นครูนะครับตัวนี้จะออกก้อนมู นะครับ แล้วก็ออกพร้อมๆกันนะครับ
พร้อมกันเลยต้นนี้
พร้อมกันเกือบเกือบทั้งต้นเลยนะครับ
ครับผม
ไปไปครับเบื้องสวนข้างในครับพี่ทุน
ครับผม
ครับ สวนพี่ทุนก็เคยมาถ่ายคลิปตลอดนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเอาดอก ก็เลยแวะเข้ามาเยี่ยมเพิ่นอีกเทื่อนึงนะครับ มาเบิ่งดอกน้ำกันนะครับ ก็ ยังว่าถือว่ายังมาบ่ให้เบิดเนาะพี่ทุนเนาะ
ครับผม
ได้ประมาณจักเปอร์เซ็นต์กับพี่
แปดสิบแปดสิบ
อ่าได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสวนแล้วตอนนี้นะครับ
ครับผม
มามายังบ่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยพาแวะเข้ามาเบิ่งนะครับ
มาก
อ่า ตัวนี้ก็เริ่มมาแล้วเนาะ
ครับผม
เริ่มที่ว่ามาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้แต่ก็ยังบ่หลายนะครับ
กำลังสวย
กำลัง เหยียบตีนหนู
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็ยังช่วยน้ำอยู่นะครับสวนมีทูนนะครับ ช่วยน้ำเพื่อที่ดึงให้ดอกที่ยังบ่ออกออกมาให้ท่านหมู่เนาะพี่เนาะ
ครับผม
อ่า อย่างตัวนี้ก็ออกมาเริ่มเริ่มมีมาละ
เปิดน้ำยี่สิบนาที
อ่า ตัวนี้ช่วยน้ำตอนนี้ช่วยน้ำยี่สิบนาที
ครับ
อ่าเว้นสองมืออยู่นะพี่เนาะ
สองวัน
อ่าเว้นสองวัน นะครับ ตอนนี้
สองวัน
อ่าก็กำลังเริ่มมาดอกนะครับ อ่านะครับได้ละนะครับตัวนี้
มาเทมซาโบโล ดึง ดึงดอก เปิดตาดอก
เปิดตาดอกไปยักรอบแล้วพี่
สองรอบแล้วครับ
เปิดตาดอกสองรอบแล้วเนาะ
ครับผม
ไอตัว มาเทม
มาเทมบวกซาโบโล
อ่า
เอเวอเรสต์ชาร์จ
เอริชาร์ก
ครับผม
อ่า
แล้วก็สิบสามศูนย์สี่สิบหก
สามศูนย์สี่สิบหกเนาะ
ครับผมสามตัวสี่ตัว
นะครับ อ่าสองรอบแล้วเนาะ
สองรอบแล้วครับผม
ครับ บวกยาล่าเข้าไปนำ
ครับยาเชื้อราด้วย
อ่าเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันเริ่ม บางทีกับฝนตกนี่นะครับ
ทุกเจ็ดวัน
อ่า ตอนนี้เปิดทุกเจ็ดวันเนาะพี่
แม่นครับแม่น
อ๋อ ฉีดกระตุ้นตาดอกทุกเจ็ดวันนะครับ
รอบหน้า รอบหน้าก็จะเปิดอีก ฉีดบำรุงดอก
กักโศกโดนบ่พี่ ทุนชัยปีนี้
กักโศกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งเนาะ
ครับ
ครับ
อากาศมันแปรปรวน
การแปรปรวนก็ได้กักบ่โดนปานใด
ครับ ถูกต้อง
มันแห้งอากาศแห้ง ก็ได้เกินกระแทกก่อน
ปีกายกักเป็นเดือน
อ่านะครับนี่นี่ก็เริ่มมาแล้วครับนี่ไล่มาละ ไล่มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ มาเรื่อยๆ
ปีนี้กักมากระโศก
กัข้าวเดียวกับสูกันบ่
ครับผม
อากาศมันแห้งเนาะ
แมนแมน
อ่าแต่ว่าก็บ่ถึงกับใบหลวงแห้ง
ครับครับ
ใบก็ยังสวยอยู่
อ่าใบไม่เสีย
ใบไม่เสียมาก
ครับ
นะครับ อย่างต้นนี้ก็เริ่มมาแล้วครับ นะครับ อ่า เริ่มมาละ มาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสวน
ครับผม
นะม่วนบ่มาคือซื้อว่าสวนหน่อยนะพี่เนาะ
ครับส่วนน้อย
ม่วนบ่มาให้จังได๋บาดนี้
ตัวมาม่ากักต่อปิดว่าวน้ำไว้
ปิดว่าน้ำไว้ตัวมาแล้วก็
ครับผม
อัดน้ำเขา
อาดน้ำครับ
มาลุ่มดอก
ครับ
ที่มันมาก่อนเนาะ
ครับผม
อ่า อ่าอย่างตัวนี้ก็เริ่มมาแล้วครับนี่ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ครับ
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะพี่เนาะ
ครับผม
อ่าตัวนี้มาเยอะเลยตัวนี้นะครับเต็มกิ่งเลยครับตัวนี้
ดอกกำลังงาม
เรากำลังสวยเลยนะครับ
ตาปูเก็บตีนหนู
อ่าสวยสวยสวย สามร้อยห้าสิบต้นนะพี่เนาะ
ครับผม
ทุเรียนสามร้อยห้าสิบต้นทุเรียนสี่ปีเอง แต่ว่ามีเอาลูกเป็นปีที่สองแล้วปีที่แล้วฝึกไว้ลูกอยู่นิดหน่อย
ครับ
แต่ปีนี้เอาจริงนะพี่เนาะ
ครับผม
<laughs> ดูบรรยากาศแปลงทั้งหมดนะครับสวยมาก ใบก็ดี ดอกก็กำลังมา ฝนตกดูอยู่พี่ทูน
ตกรอบหนึงครับ
อืม
วันนี้วันศุกร์
ทุกก่อนพูดบ่
แม่นแม่น
อ๋อ
ตกแรงอยู่
ต้นนี้ก็เริ่มมาแล้ว เกือบเต็มแล้วนะตัวนี้นะ
ครับ
ครับ มาแล้วมาแล้ว
จะเต็มแล้ว
เกือบเต็มละ นี่ก็เกือบเต็มแล้วครับฝั่งนี้ นี่ ถือว่าพอต้นนะครับขนาดนี้ ถ้าใหญ่มากก็เต็มต้นเลยล่ะครับนี่ครับ ใบยังสวยอยู่นะพี่เนาะ
ครับผม
ใบยังงามอยู่ครับ นี่เป็นภาพโดยรวมนะครับบรรยากาศโดยรวมของสวนพี่ทุนชัยนะครับ นี่ก็ออกมาหลายแล้วตัวนี้
ครับ
ครับ
นี่ครับเป็นเต็มเลย
อ่า สมัครกับมาเริ่มมาแล้วพี่เนาะ
ครับ ตัวนี้ก็เกือบเกือบเต็มเลยตัวนี้
เออตัวนี้ก็มาเกือบเต็มแล้วนะครับ
ผมน่า
เหลือส่วนน้อยนะครับที่ยังไม่มา ก็รอก่อนนะครับ กักโศกรออีกรอบหนึ่งก็เพื่ออีกอีกรุ่นหนึ่งเนาะ
ครับเป็นสองรุ่นนะคิดว่า
เป็นสองรุ่นครับ ตัวนี้มาแล้วบ่นี่
มาแล้วครับไปหมดเลย
เออตัวนี้เต็มหมดเลย โอเค ก็เต็มหมดเลยนะครับ
กำลังมา
เออ กำลังมา พวกนี้กำลังมานะพี่เนาะ
ครับผม
ทั้งพวก โอเคสุดสวนพอดีนะครับ ตัวนี้กำลังมาคือกันนะครับดอกกำลังโพนะครับ ขอบคุณนะครับพี่ทุนชัย
ครับผมครับสวัสดีครับ
สำหรับพา เลาะสวนมื้อนี้นะครับมาเยี่ยมสวนพี่ทุนชัยโดนๆมาทีนึงนะพี่เนาะ
ครับผม
มาทุกช่วงอ่ะแหละครับ
ครับ
อ่าครับมื้อนี้มีโอกาสดีกันเลยมาอีกทีนึงก็ขอขอบคุณนะพี่เนาะ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ